ปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว A&K M สองสี่เก้า MK วัน นะครับ ตัว light นะครับ น้ำหนักเบาลงดีขึ้นนะครับ ความแม่นยำพอใช้ได้มามาว่ากัน เริ่มต้นนะครับจากว่าเมื่อสมัยก่อนนะ เราเคยไปอีเวนต์จากที่เราเคยลง ยุทธการจรสีพิฆาตหนึ่ง สอง สามจำได้ไหม มีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาขึ้นหาดมาแล้วพวกผมตั้งรับนะครับ ขณะที่พวกผมตั้งรับเนี่ยเราตั้งปืนกลรอไว้เลยที่ริมหาด แล้วคราวนี้เรายิงสาดเข้าไปจะจะพอพอพอ รถสะเทินน้ำสมุทรขึ้นมาปุ๊บมาจอดปุ๊บเปิดท้ายเรายิงใส่เลยนะครับ อารมณ์เดียวกับ Saving Private Ryan นะตอนขึ้นหาด แต่ว่าปัญหาที่เราเจอคือ เออด้วยความที่อายุเยอะขึ้นนะครับ ขณะที่เรายิงกันเสร็จนะอันนั้นในภาพนั้นเป็นของน้องอาทิตย์นะครับ ของจัสติสเรารู้จักกันชื่อในชื่อจัสติสเขายิง ผมก็มีปืนกลในระดับหนึ่งยิงสาดเข้าไปเหมือนกัน แต่ว่าพอเราถอนตัวเนี่ยขณะที่เรายกปืนขึ้น ด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะมากนะครับจกตกประมาณแปดโลกว่าๆได้มั้ง ผมรู้สึกเลยอย่างที่ผมวิ่งเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าโหแบบเวียนหัวแล้วผมจะล้มอ่ะ คือด้วยความที่อายุเยอะเป็นความดันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิด สิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นมานะครับ เริ่มต้นนะครับ เจ้าตัวปืนกลหนักเนี่ยมันยิงสาดกระสุนกันอย่างเดียวนะครับ ใช้เน้นสาดกระสุน แล้วคราวนี้ด้วยที่น้ำหนักมันเยอะนะครับ น้ำหนักมันเยอะบางทีอายุเยอะๆอย่างพวกเราหรือน้องบางคนในอีเวนต์บางคนถึงก็เป็นลมก็มีนะ มาดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้จึงเกิดขึ้น light ดียังไง โอเค มาดูกันนะครับ มาเจ้าตัวนี้จะเขาจะบอกว่าเป็นตัว LMG นะครับ เป็นตัว light น้ำหนักเบาลงนะครับ แต่ว่า ถึงเบาลงก็ไม่ได้ไม่ได้เบามากนะหนักในระดับหนึ่งแต่ว่าเบาลงกว่าเดิมเยอะนะครับ เปิดกล่องมาเจออะไรบ้างอ่ามาดูพร้อมกันนะครับ เปิดกล่องมาอ่าดูภาพนิ่งประกอบแล้วกันนะ ขนาดดูแล้วกันอายุเยอะขนาดนี้พอยกขึ้นแค่นี้ก็รู้สึกหนักแล้วนะครับ อ่าเปิดกล่องมาก็เจอเจอปืนนะครับอ่า magazine นะ magazine เขาเป็น magazine ไฟฟ้านะครับ ชุดนี้จะมีมาแค่นี้นะครับ มาดูกันจากเจ้าตัว MK วัน นะครับ MK วัน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งมาดูกัน ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เจ้าตัวนี้น้ำหนักจะค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ขณะที่บอกว่าเบาแล้วเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเดี๋ยวขอเอานี้ออกก่อนนะครับ ขณะที่บอกว่าน้ำหนักเบาแล้วเนี่ยตกอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับ ไม่รวมลูกกระสุนนะครับ โครงสร้างนะครับ หัวท้ายยังเป็นโลหะเหมือนเดิม จุดที่ที่อยากให้แข็งแรงก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเป็นโลหะนะครับ มีเฟรมกลางเท่านั้น เฟรมกลางกับ body ด้านล่างตรงนี้นะครับ แค่นี้ ที่ยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ ระบบทำงานไม่ต่างจากของเดิมเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ต่างจากของเดิมนะ เปิดปุ๊บใส่จะใส่ magazine ปุ๊บแล้วก็ใส่เจ้าตัว อ่า สายกระสุนปลอมนะครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ มามาดูกันต่อนะครับ ชิ้นงานค่อนข้างดีนะครับ มีอ่าถึงจะเป็นพลาสติกก็จริง แต่ก็มีการปั๊มลายอ่า โอเคไหมนะครับปั๊มลายออกมาก็อยู่ในอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ สวยใช้ได้นะครับ มีลายบอกมาด้วยตึ๊ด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 โอเคไหมนะครับ โครงสร้างเป็นโลหะ frame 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 อ่าหัวท้ายยังเป็นโลหะเหมือนเดิม เน้นตรงกลางให้น้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ถือว่าถามว่าการทำงานไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับอ่าใส่ magazine อ่า magazine เดี๋ยวจะเสียบให้ดู เขามีแม็กแม็ก box ให้แต่เดี๋ยวไม่ใส่ลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวไว้ดูไอ้ไอ้ลูกดูไอ้ที่ถ่ายตอนยิงไว้แล้วกันนะ ปึ๊บนะครับ เสียบแม็กปึ๊บอ่าโอเคไหมดูขึ้นไหม มีแบ็คแม็ก box ให้ mag box สองพันห้าร้อย นัด พอไหม นะครับ ถามว่า ในสนามคุณคุณสาดกันยิงตับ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 เลยนะครับ ไม่มี semi มีแต่ full auto นะ เหมาะกับการเป็นตัวตั้งรับนะครับ ถามว่าความแรงวัดได้เท่าไหร่ วัดได้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยสามสิบ ฟุตต่อวินาที เหลือเฟือนะครับ ข้อดีของเจ้าตัวนี้มีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูหัวท้ายก่อนนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ดูคือด้วยความที่เขาว่าเป็นปืนกลหนักนะครับ สี่ร้อยกว่าฟุตต่อวินาทีบางทีเรายิงลากลูกสูบพังนะครับ แนะนำว่าให้ไปลดสปริงได้ แต่ว่าถามว่าไปลดสปริงปุ๊บต้องหาช่างไหม ไม่ต้องครับ คุณสามารถลดสปริงด้วยมือเปล่านะครับ มือเปล่า ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยเลย นะครับ แล้วสามารถเปลี่ยนชุด hop ด้านหน้าใหม่ได้ เปลี่ยนเองได้ เปลี่ยนยางอะไรเองได้ ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นนะครับ โดยที่ ไม่ต้องง้อช่าง คุณไปซื้ออชุดยาง hop ดีๆ อะไรของแรก Maple Leaf ใช่ไหมที่ที่เสือเสือมาขายใช่ป่ะ แล้วก็มีของพี่เลอสัน อ่าสำนักตู่เก้าเก้าเก้า sniper ของพี่เขาอะ Army Sniper อะไรของพี่เขาเขาก็จะมีชุดเอ่อเอ่อชุดชุดยาง hop ดีๆมาเดี๋ยวอย่างนั้นมาใส่ แล้วปืนคุณจะดีขึ้น มามาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนสปริงก่อนเลย โอเคไหม เปลี่ยนสปริงโดยใช้แค่มือมือมือเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แนะนำว่าให้ลดสปริงนะ ไม่ให้เพิ่มนะครับ สี่ร้อย กว่าผมถือว่าหนักหนักไปแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนสปริง เอ็ม หนึ่งร้อย เอ็ม เก้าสิบ เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ พอนะครับ แค่นั้นพอให้ลดมันอยู่ประมาณ สามร้อย กว่า แล้วคุณจะสายกระสุนกันตับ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 เต็มที่เลยนะครับ มาดูกันเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องการถอดสปริงก่อนนะเริ่มต้นทำยังไงถอดสปริงอ่า นี่เลยตัวนี้นะครับ นี่ มือแน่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 อย่าคิดสาวๆอย่าคิด <laughs> โอเค แค่มือมือเดียวนะครับ หมุนจับตรงนี้นะครับ หมุน ลุงแก่แล้ว <laughs> ลุงไม่ค่อยมีแรงโอเค หมุนเอาเจ้าตัวนี้ออกนะครับปึ๊บ ใช้มือกดกดตรงนี้นะกด ปึ๊บโอ้โหนี่กินข้าวน้อยไปหน่อยไม่ค่อยมีแรงโอเคเอาหมุดสองตัวนี้ออกมา หักตูดลงมาครับปึ๊บ เห็นแล้วยังจากนั้นนะครับจับตัวนี้นะครับบีบยกฝาขึ้นนะครับ นะครับ จากนั้นนี่จะเห็นตรงจุดนี้นี่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ให้เราเอามือโป๊ะนิ้วโป้งนะครับ ดันไอ้เจ้าตัวล็อกนี้ไว้ก่อน ดันไว้ก่อนนะ ดันแน่นๆเลยนะ ปึ๊บ จากนั้นจับตัวตัวนี้ยกขึ้น ยกขึ้นนะ นะครับ เดี๋ยวขอกด เดี๋ยวมันเด้งใส่หน้า กด ยก ปึ๊บ จบไหม เปลี่ยนสปริงโดยไม่ต้องง้อช่าง แต่ว่าผมแนะนำนะ ให้ให้ช่างเขาครับไปเปลี่ยนมอเตอร์ให้ก่อน ไปเอามอเตอร์ torque มาใส่นะ ช่างที่ไหนเหรอ เยอะแยะนะ ช่างตั้มอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคไหมสิทธิ์พี่เบียร์ป๋องหนึ่งนะ โอเค อุตส่าห์แนะนำไปให้แล้ว โอเคไหมโอเคนะครับ ยกปึ๊บนี่ดึงสปริงออกมาได้ ไปลดสปริงตัวนี้หน่อยนะครับ ถ้าจะลงสนามถ้าจะใช้เป็นตัวตั้งรับสายกระสุนเต็มที่นะ มามาดูกันเวลาใส่กลับสมมติเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนสปริงปุ๊บนะครับเอาสปริงเสียบเป็นแท่งนี้เห็นอะไรเปล่า มีท้ายแบริ่งมาแล้ว โอ้โห จบข่าว คุณสายกระสุนกันเต็มที่จริงๆนะปึ๊บนี่นะครับ เสียบสปริงอย่างนี้ โอเคไหม ยกตรงนี้ขึ้น ยกตรงนี้ ตึ๊ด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 เนี่ยเหตุผลที่ว่ารีวิวช้าเพราะว่า ช่วงนี้ค่อนข้างค่อนข้างวุ่นนะ ยกก็ตรงนี้ออกมา มัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอลดลดกล้องลงมาหน่อย คุณจะได้เห็นกันชัดๆหน่อยนะ ตึ๊ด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  โอเคไหม หน้าผมไม่ต้องเห็นบ่อยหรอก เห็นกันเบื่อแล้วนะ ยกไอ้เจ้าตรงนี้ขึ้นมาเอามือนิ้วโป้งดันนี้นะครับ จากนั้นเสียบเจ้าสปริงชุดนี้เข้าไป นะครับนะ ปึ๊บนะครับ ใช้มือนิ้วโป้งดัน ล็อกอยู่ละ จบ โอเคไหม จบไหมนะ จากนั้นก็เสียบกลับปึ๊บนะครับพับ หมุดตัวนี้ที่เมื่อกี้เราใช้มือนี่นะ ผมไม่ใช้อุปกรณ์เลยนะ ใช้มืออย่างเดียวนะ เสียบ นี่ไง เสียบนี่ปึ๊บ หมุนตรงนี้เข้าไป นี่ โอเคเปล่านะ จากนั้นเราก็พับเจ้าตัวนี้ลงมา ปึ๊บ โอเคไหม โอเค คราวนี้เรามาพูดถึงด้านหน้ากันสำหรับคนที่ จะเปลี่ยนชุด hop นะครับ บางทียาง hop คุณไม่โอเคนะครับ อ่าจะมีมุมนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ กลัวกลัวกลัวเดี๋ยวพับพับขาซ้ายก่อน กลัวมันจะตีหน้า โอเคนะครับ มันจะมีมุมนี้อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ กดมาลงมากด กดตรงนี้นะ กดลงมางี้ปุ๊บ ฮะ เห็นอะไรไหม คุณสามารถถอดชุด ออกมาได้ คุณเปลี่ยนชุด hop ยาง hop ตัวนี้ แต่ว่าผมบอกเลยนะครับ ยาง hop เดิมๆก็ใช้ได้นะ ไม่ได้ห่วยนะ ยาง hop เดิมๆก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าณวันหนึ่งที่ยาง hop คุณไปหรือว่าคุณปรับ hop แล้วมันไม่ไปแล้วนะครับ ก็ ถอดเปลี่ยนซะนะครับ ง่ายง่ายมากไปซื้อยางฮอปมาใครมีเสือเสือไรเฟิลนะสำนักสำนักเอ่อที่ขายอะไรเมเปิลลีฟอะไรสักอย่างใช่ไหม อ่าหรือไม่ของพี่เลอสันกันที่บอกอ่าสองคนนี้เบียร์คนละกระป๋องนะครับขอบคุณครับโอเค จากนั้นนี่เห็นไหมมันมีเงี้ยงลงนี้นะมีเงี้ยงนี้ มีเห็นนะ ไว้ล่างสุดแล้วก็เสียบมาลงไปมันต้องเข้าร่องมันนะครับถ้าไม่เข้าร่องปุ๊บมันจะมันจะมันจะมันลูกมันจะไม่เข้าครบนะครับ โอเคไหมโอเค ขอเสียบก่อนโอเคไหม เปิดดูนะครับ นิดนึงมันเข้าไหมยังไม่เข้าเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคเข้าละ อ่า จากนั้นก็เอาท่อเอาเอาเอาไม่ใช่ท่อเอาตัวท่อนอกอ่าเสียบกลับเข้าไปปึ๊บนะครับปึ๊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 บ เห็นไหม ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ไขควงอะไรสักตัวเลยนะเวลาถอนเนี่ยแค่เนี้ย โอเคไหมนี่คือการถอนในเบื้องต้นนะครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอเล็งให้ตรงกัน คือด้วยสายตาที่มีปัญหาโอเค มันก็เลยเป็นอย่างนี้โอเคไหมไม่หลุดละ โอเค ชิ้นงานโครงสร้างแข็งแรงใช้ได้ระดับหนึ่งมีแต่ full auto มีมีห้ามการ โอเคไหมเสียงมันก็ระดับหนึ่งนะครับไปดูในการทดสอบเลยว่าเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าเอ่อตอนที่ทดสอบยิงในคลิปมันแสงมันน้อยแล้วมัน ผมมองไม่เห็นสู่หลังตอนนี้ตาผม มันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะโอเคไปดูในการทดสอบกันว่าใช้ได้ไหมน้ำหนัก สี่จุดห้า กิโลกรัมถามว่าหนักไหม ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะไม่ไม่ไม่เบานะครับบอกเลยไม่เบานะครับความแรงที่วัดได้วัดได้อยู่ที่ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยสามสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับ โอเคไหม นะ แล้วก็ magazine เป็นแม็กไฟฟ้าโอเคหรือเปล่านะสามารถปั่นขึ้นมาเองได้นะ รันมันขึ้นมาปึ๊บ นะ สองพันห้าร้อย นัดโอเคหรือเปล่า โอเค ปึ๊บจะตั้งเป็นซาวหรือจะใช้สายหางหนูก็ได้นะเดี๋ยวมาดูกันกับเช่ากระป๋องโอเคป่ะ โอเคนะครับ วันนี้คร่าวๆก่อนประมาณนี้นะครับ ทดสอบให้ดูว่ามันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ความแรงขนาดนี้นะครับ
พอยิงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู บรรยายเรื่องการการเอ่อ ถอดประกอบมันเออลืมบอกไปนะครับ วิธีใส่แบตแบตอยู่ไหนแบตอยู่ตรงประกับวิธีใส่แบตก็เดี๋ยวกางขาซ้ายขาซ้ายก่อนปุ๊บนะครับ เจ้าตัวนี้เวลาใส่แบตก็ดึงนี้ปุ๊บดึงดึงตรงๆดึงลงมาตรงๆนะครับ มันจะมีมันมันเป็นสลักมันอยู่นะครับ ก็ใส่แบตได้นะครับ หลังนั้นก็เอาเจ้าตัวนี้ใส่ ไปดูในการถอดแล้วผมจะวิจารณ์อะไรให้ฟังว่า มันออกมาใช้ได้ไหม ไปดูในการถอดประกอบเลยครับ
เรามาอธิบายกันต่อเกี่ยวกับการถอดเจ้าตัว A&K M สองสี่เก้า ตัว Light Machine Gun ตัวนี้นะครับ มามาพูดกันต่อ เริ่มต้นที่จุดนี้กันเลยครับจุดที่เป็นหมุดตัวนี้นะครับเหมือนที่เราฟังในตอนแรกในในช่วงแรกครับ หมุนเจ้าตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงหมุดออกมาทั้งสองข้างนะครับ ดึงมันออกมาแบบในภาพนะครับ เห็นไหมสองอันนี้นะครับ จากนั้นนะครับเปิดฝานะครับ เปิดฝาเหมือนปกติครับนะเปิดฝาด้านบนนะครับ แล้วก็ นี่ไขควงขันน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ ขันตัวนี้นะครับจะออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ยกเจ้าตัวสปริงนี้ออกมานะครับยกสปริงนี้ออกมาแล้วกองไว้นะครับ จากนั้นนี่หกเหลี่ยมตัวนี้เลยนะครับอ่าหนึ่งสองนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆยกเจ้าตัวอ่าไอ้เจ้าตัวคันลังออกมานะครับ เห็นไหมออกมาแล้ว นะครับ เห็นไหมดึงออกมาได้นะครับอ่าเผื่อใครจะไปทำ blowback หรือจะอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ โอเค จากนั้นครับนี่เลยตรงนี้นะครับหกเหลี่ยมตรงนี้ขันออกมานะครับ มันจะยึดอยู่สองข้างซ้ายและขวานะครับ มันจะมีสี่ตัวนะครับ รอบสี่ตัวเลยเห็นไหมเอาออกมาสี่ตัวปุ๊บนะครับ จากนั้นน่ะ เห็นไอ้ตัวเนี้ยแบตมันอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นไอ้ตัว Mark ทู Mark ทู เนี่ยแบตอยู่ด้านหลังอันนั้นจะยกออกได้เลย แต่ตัวนี้มันมันจะต้องอ่าปลดสายตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ จากนั้นนะครับนี่อย่างนี้นะครับอ่าดึงสายดึงสายออกมาเลยมันจะเป็นข้อต่อเห็นไหมมันข้อต่ออย่างนี้ดึงปุ๊บ ปุ๊บออกจากฟิวนี่นะปุ๊บออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคไหมนะดึงดึงออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ถึงค่อยๆล่อสายออกมา แล้วเราก็จะยกชุดลั่นไกออกมาได้นะโอเคไหม นี่ด้านนี้ก็จะเป็นในตัวที่เราอ่ามองเข้าไปข้างในจะเห็นนะพอเรากดไกไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมเห็นเห็นหกเหลี่ยมตรงนี้ไหม ตรงนี้สามารถตั้งไกลึกหรือไกไกตื้นได้ เพราะว่าตัวเนี้ยพอถ้าเราคลายน็อตหกเหลี่ยมออกมาเนี่ยไกมันจะสูงขึ้น พอเรากดแตะนิดเดียวปุ๊บมันก็ไปกดสวิตช์เลยโอเคป่ะมันทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้ไกนิ่มขึ้นนะยกออกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมอย่างที่บอกตอนแรกครับว่า เจ้าตัวนี้ถอดมาแล้วให้ช่างเขา จัดการ จัดการเจ้าชุดข้างในให้เรียบร้อยเลย แต่งเอาของดีแต่งใส่เลยนะครับ จะเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยน อะไรเปลี่ยนให้ครบเปลี่ยนมอเตอร์ทีเดียวให้ครบเลยนะครับ ให้เขาจัดให้ทีเดียว แล้วหลังจากนั้นนะเวลาเราลงสนามเนี่ยเราไปไปไปแค่
ถอดเปลี่ยนสปริงจะจะลดความเร็วหรือจะเพิ่มความเร็วอ่ะด้วยมือคุณเองนะครับไปเปลี่ยนมอเตอร์ torque ก่อนให้แรงบิดสูงก่อนนะจบเลยคราวนี้สนุกเลยครับโอเคนะป่ะเราไปดูรีวิวกันต่อเลยครับ
โอเค ในการถอดประกอบคุณเห็นอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกครับเเจ้าตัวเนี้ยผมแนะนำว่า คุณไปหาช่างครั้งแรกเลยก็ได้นะครับ ไปให้เขาถอดแล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ torque นะครับ แล้วไปหาลูกสูบที่คุณคิดว่าเหนียวที่สุดนะเหนียวที่สุดแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับ แล้วคุณจะเล่นกันยาวๆ สิ่งที่เขาให้มาเดิมๆมาอยู่แล้วเป็นบูลูกปืนเป็นอะไรอยู่แล้วมันทำมาลื่นอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ช่างเขาเรียงชิมให้นะครับเรียงชิม เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ torque โอเคไหม แล้วคราวนี้เล่นกันยาวนะครับ ถึงเวลาลงสนามคุณก็จะเปลี่ยนแค่สปริงนะ จะเปลี่ยนชุด hop บ้างนิดหน่อยก็โอเคจบนะครับ ลืมบอกไปสิ่งที่อยากจะให้ดูอะไรนิดนึง ตัวนี้นะครับ magazine เป็นแม็กไฟฟ้านะครับสองร้อยห้าสิบ นัดนะครับ เทลูกใส่ตรงช่องนี้ปุ๊บเทใส่ก็แก๊กแก๊กแก๊กได้เลยนะครับ สองพันห้าร้อย นัดเหลือเฟือนะครับ จะปรับเป็น ระบบ auto เห็นไหมมันจะปั่นลูกกระสุนมารอนะครับ ปั่นตลอดเวลาก็ได้ หรือจะปรับไปซาวนะครับ ปรับไปซาวอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะคราวนี้ปรับไปซาวนะครับ เวลาซาวพอเรายิง ได้ยินเสียงไหม นะครับ มันก็จะขึ้นมันจะปั่นแม็กก็ปั่นลูกขึ้นมาตลอดเวลาเองนะครับ หรือว่าจะตั้งไว้อ่าต่อกับหางหนูก็ได้ มีมีช่องเสียบสำหรับใส่หางหนู ให้ให้กดลากคืดคืดคืดออกมานะครับ ถามว่าโอเคไหมโอเคนะ ราคาเป็นยังไงบ้างอ่าขอบอกคร่าวๆนะ เดิมๆเนี่ยเจ้าตัวเจ้าตัวที่เป็นโลหะทั้งตัวเนี่ยน้ำหนักแปดโลกว่าเนี่ยนะเจ้าตัวนั้นเนี่ยราคาหลักหมื่น ตกประมาณ หมื่นสองพัน นะถ้าจำไม่ผิดนะ หมื่นสองพัน กว่า แต่บอกเลยครับเจ้าตัวไลท์เนี่ย ไม่ถึงหมื่นโอเคไหมน้ำหนักเบาขึ้นลงสนามสนุกขึ้น เป็นลมน้อยลงโอเคป่ะไอ้น้องเป็นลมอ่ะชื่ออะไรนะ อ่าอาคพลอะไรเนี่ย <laughs> วิ่งซะเป็นลมเลยนะในยุทธการจอสีพิฆาตเห็นไหมถึงบอกว่าเจ้าตัวนี้จะช่วยให้คุณสนุกขึ้นนะครับเหนื่อยน้อยลงโดยเฉพาะผู้ผู้มีอายุแบบผมสี่สิบอัพวิ่งไม่ไหว <laughs> โอเคไหมนะก็ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับตอบโจทย์ผู้เล่นนะครับ ราคาถูกลงนะสะสมก็ได้แขวนโชว์ก็ได้ลายสวยมาครบโอเคไหมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับแล้วก็มีอะไรดีๆเราจะเราจะรีวิวให้ดูอีกนะโอเคนะสวัสดีครับ
ตั้งใจไม่ยอมแพ้พ่ายสิ่งใด ยากเพียงไหนจะลองพยายาม